ดีดมาให้ตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ defend ได้โดนพรได้บุกครับตียัดตรงกลางเลยครับ อันนี้ชากลับมาให้บนมาตีข้างในครับโอ้ยังบล็อกได้ครับเกาหลี เปลี่ยนบ้างครับคราวนี้ตีฉีกไม่ลงครับนาที่มากลุ่มแก้ว
หลบเยอะไปหน่อยครับลูกนี้ดูครับจังหวะนี้เนี่ยเขารับได้ ดูครับได้ฟรีบอล แต่สุดเราตีไม่ได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยโยกมาข้างหลัง หลบมุมฉีกเยอะไปหน่อยครับนัดที่มา โอ้ลูกนี้ตีบอลเอ็กครับ หลบบล็อกสวยครับกัญญารัตน์ขุนเมือง
ครับ
ดูครับจ่ายมานี่หลุดบล็อกพอดีครับลูกนี้ บล็อกเขาตามขึ้นมานี่บล็อกคนละที่เลยนะครับ ชองจองมิน ชอยจองมินเนี่ย
อ้าวโอ้โหเสิร์ฟ
เอ้า
ace ครับ
โอ้โห
นัทที่มากุบแก้วครับ
นี่ครับดูครับ jump serve floating ลอยมาแล้วบอลมัน หนีตัวรับครับคนรับเนี่ยเป็นจองอุนจูรับเสียไปครับดูครับโดนไม่ดีครับเนี่ยฮะ
สุดปลายมือแล้วนะครับ
โอ้แล้วบอลมันออกนอกสนามไปเลยนำ2แต้มแล้วครับไทยต้องขอเวลานอกแล้วครับเกาหลีใต้
โอ้ครับนี่มาถึงท้ายเซต บอลแรกรับไม่ดีเลยครับและหล่นมาแบบนี้ซ้ำเลยครับโอ้โห รออยู่แล้วครับคราวนี้เป็นณัฐนิชาบ้างครับ มือเซตซ้ำเองครับ
ตบมือให้เลยครับโค้ชออสดูครับจังหวะต่อบอลเนี่ยเสียนะครับต่อล้นมาแล้วก็เข้าทางคนนี้ครับ มือเซตของเราครับ ตีลงไปครับ
เขาพยายามเปลี่ยนเกมบ้างนะครับตีลูกนี้ อึนโซบอกน่าจะทัชนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีวิดีโออย่าลืมนะจ๊ะ
ไม่มีครับแหมทำสัญลักษณ์ขอ challenge นี่ไม่มีให้นะแบบนี้ ดูครับ
ดูครับแม่
เร่งเข้ามาแล้วตีกะศาสตร์เอาทัชครับเนี่ยฮะ
โอ้โหแต่ว่าดูผ่านๆเนี่ยก้ำกึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีวิดีโอครับยกประโยชน์
ก้ำกึ่งถ้า ครับ
ให้ไปครับตรงนี้ อู้แต่ลูกนี้เอาคืนได้สวยครับอิจูอาครับตีฉีกลง เรียกว่าริมเส้นเลยนะครับ
เนี่ยบอลแรกรับดีครับ แล้วจ่ายมาให้ลูกนี้หลบ บล็อกมาเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้ครับบีจัว
อีก2แต้มนะครับ ปิดเซตแรกไปก่อนครับ จูอานี่วนลงมาเสิร์ฟแล้วเขาก็ jump serve แน่ๆเลยครับ โอ้โหได้ผลครับ โอ้ลูกนี้
นี่ครับ jump serve ลูกนี้แล้วบอลมันหนีครับ เนี่ยครับมันโค้งหนีตัวคนรับนะฮะจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ของอีจูอา เอสเลยครับ แล้วเนี่ยครับต้องขอเวลานอกครับไทย
เราอาจจะ
ยังถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับ
นะดูให้ดี
ครับ
mark ให้ดีโอเคไหม
คือถ้าเปลี่ยนเสิร์ฟได้ก็
หน้านี้เรามีหน้า3 พอ
ก็ถือว่าจอแล้ว
เป็น
เราเข้าไป
นะครับ
set point แหละครับ
ขึ้นแท่นครับ
ดึงตัวนี้ให้มันอยู่เข้าใจไหมวิ่งให้ไวไหลซ้ายได้ไหลสั้นแล้วตรงนี้ดึงได้เหลือตรงนี้โซนตรงนี้สบายๆหน้าที่เขาบล็อกอ่อนคือหน้าด้านนี้เขาบล็อกอ่อน
นี่ครับชัดเจนนะครับโค้ชต๊อดอธิบายครับ
นะเรายิงได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าต้อง
ให้ฟังกันเต็มๆครับ
ช่วยเขา long ball ถ้าตีไม่ได้ long ball เอามาเล่น counter attack counter attack ยิงเร็วได้
ก็ถือว่าจริงๆเซตแรกนี่หลายคนถือว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ทั้งสองทีมนะฮะ
ครับ
เพื่อให้เข้าตาโค้ชนะฮะ
ชูฮาครับเผาจำเหมือนเดิมเล็งคราวนี้เปลี่ยนมุมบ้างแล้วก็ได้ผลนี่ครับคราวนี้นี่เปลี่ยนตำแหน่งเสิร์ฟครับ
โอ้แล้วเสิร์ฟดีจริงๆครับอีจูวา คราวนี้เปลี่ยนมุมครับคราวนี้เสิร์ฟมาตรงกลางเลยครับตำแหน่ง6คือบอลมันมาตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะเข้าตำแหน่ง5แต่มันเลี้ยวครับเนี่ยฮะ แล้วคนที่ตามมารับเนี่ยวริศราก็ตามมาบอลมันรับยากครับ
ใช่ครับมันพุ่งมาแรงด้วยนะครับอะไรครับคราวนี้รับได้เป็นการบุกของเราแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับ พิฆาตตรงนี้ลงไปครับดูครับเซตมาเร็วด้วยนะครับบอลเร็วลูกนี้ เอาละครับเรา set point แล้วนะครับ เขาตีไม่ดีเป็นโอกาสของเราครับ ถอยมาขยับนิดนึงโอ้โหตียืดสบายๆครับไม่เน้นแรงครับเน้นลงครับวริศราศรีทาเลอร์แล้วก็ ชนะไปก่อนในเซตแรกนะครับสำหรับไทยครับ 25-22 ครับ
ครับ